สวัสดีครับทุกคนจำได้ไหมเอ่ยคนนี้คือใคร ไม่ใช่อื่นไกลเป็นนักแสดงฮอลลีวูดท่านหนึ่ง แต่ชื่ออะไรนั้นผมไม่สันทัดบอกเลยว่าคนนี้เป็นทั้งนักแสดงเป็นทั้งนักมวยปล้ำรู้แค่นี้แต่ชื่อไม่รู้พะยะค่ะ ถ้าจำไม่ผิดเป็นเดอะร็อกหรือเปล่าที่คนเรียกสั้นๆฉายาว่าเดอะร็อกหรือเปล่า นะครับอาจจะอะไรก็แล้วแต่วันนี้จะพามาดู มือคนดังฮอลลีวูดนะครับที่ ไปคัดสรรหามาได้ก็ มีคนนี้แหละดูมันจะเห็น เส้น ฝ่ามือ มากกว่าคนอื่นแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเห็นชัดหมดนะ นี่เห็นมืออย่างมือ ข้างซ้ายเนี่ย เห็นมันเห็นชัดๆนะมันก็มีเส้นชีวิตเส้นวาสนา เส้นสมอง เส้นหัวใจนะครับ อันนี้คือแนวของเส้นชีวิตเนาะ แนวของเส้นชีวิตลากลงมาเนี่ยมันจะมาติดกับเส้นนี้ เส้นวาสนานะครับ นี่คือแนวของเส้นวาสนา นี่วาสนาเกิดจาก ออกจากตำแหน่งเนินโรค มาอยู่ประมาณนี้ นะครับ ออกจากเส้นชีวิตนั่นแหละออกจากเส้นชีวิต ส่วนนี้ดูจะเป็นแนวของเส้นวาสนาอุปถัมภ์นะครับเส้นนี้ นี่เส้นดูใหญ่ๆตัวนี้นะ เส้นชีวิตกับแนวของเส้นวาสนาออกเส้นวาสนาออกจากติดกับเส้นชีวิตออกไปนี่ มันตัดเข้าลำบากตรงๆแหละมือนี้ นั่นหมายความว่าวิถีชีวิตคนนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือทำอาชีพอะไรมันต้องเริ่มจากความลำบากก่อนขนาดนักแสดงเนี่ยเขาก็ได้รับแต่บทที่มันเป็นลักษณะแอคชั่นนะเริ่มมีชื่อเสียงเข้ามาก็คือในวงการมวยปล้ำนะ มันก็ต้องสู้ชีวิตวาสนามันต้องสู้มันต้องลุยขึ้นมาก่อนก็คือเนี่ย จุดนี้เลยนะออกจากเส้นชีวิตนี่คือใช้ร่างกายใช้แรงใช้พละกำลัง หยิบจับยกเดินนะครับเป็นลักษณะการ ออกอาการแสดงท่าทางไปต่างๆถ้าเป็นในลักษณะอื่นๆเมื่อมันออกไปจากจุดนี้ บทที่ได้รับมันก็เลยแต่บทหนักๆสิ่งเสี่ยงอะมันเสี่ยงนะมันลำบากนะเรียกว่ามันเหนื่อยมันลำบากแล้ว บทแอคชั่นนี่พลาดมาก็คือเจ็บผ่าตัดไม่ตายก็พิการละนะถ้าพลาดมาเนี่ย ที่แน่ๆมันเจ็บเนื้อเจ็บตัวแน่ๆละคนที่รับบทแอคชั่นเนี่ย ก็วาสนาเข้าลำบากอย่างนี้เนี่ยมันจะมาเล่นบท คุณชาย แต่งตัวใส่สูทผูกไทหล่อๆที่สวยเดินไปเดินมามันคงไม่ใช่อ่ะนะ มันคงไม่ใช่นะครับ เส้นสมองเส้นใหญ่นะคนที่มีลักษณะเส้นใหญ่ๆหมายถึงความชัดเจน เส้นสมองก็ยกห่างจากเส้นชีวิตมีความเชื่อมั่นว่างั้นแหละนะครับ มีความมั่นใจตัวเองค่อนข้างเยอะแหละนะครับ เห็นนะเส้นสมองน่าจะมาประมาณนี้แหละนะครับน่าจะมาประมาณนี้ อันนี้แนวของเส้นหัวใจนี่
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
แต่นอกนั้นไม่เห็นว่ามันเป็นเส้นอะไรนะ เพราะว่าภาพมันไม่ชัด มันชัดได้แค่นี้แหละนะครับ แต่สิ่งที่มันเด่นๆคือเนินสุกเนี่ยเนินสุก ดูเต็มนะเนินสุกมันจะรับกับเนินจันทร์นะครับถ้าเนินสุกสวยรับกับเนินจันทร์เนี่ย การมีชื่อเสียงในการแสดงเนี่ย มันก็คือมาถูกทาง เพราะเนินสุกมันก็เกี่ยวเรื่องการแสดง เนินจันทร์มันคือการใช้จินตนาการอยู่แล้ว เพราะสองอย่างมันสวยมันทำงานเข้ากันสิ่งที่คิดสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่มุ่งหวังสิ่งที่กระทำออกมามันย่อมจะมีผลในความสำเร็จในทางปฏิบัติด้วย เดี๋ยวไปดูมืออีกข้างหนึ่งที่ว่ามันจะมีเส้นอะไรมาเข้ามาเสริมบ้างแต่ที่แน่ๆเนินสุกกับเนินจันทร์เนี่ยมันโอเคละ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
คนที่มีเนินสุกกับเนินจันทร์สวยๆรับกันมันคือเสน่ห์นั่นแหละคือเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นธรรมาชีพอะไรก็แล้วแต่ การยอมรับการได้รับการยอมรับจากสังคม จากสิ่งที่ตัวเองกระทำนั้นๆนะครับ วาสนามืออีกข้างหนึ่งนี่ในมือข้างขวานะครับอันนี้ชัดเจนนี่ ทะลุผ่านเส้น นี้ขึ้นไปได้นะนี่คือแนววาสนาก็เข้าลานลำบากเหมือนเดิม เส้นใหญ่ๆหนาๆนะครับเนี่ยมาประมาณนี้ เส้นชีวิตก็ใหญ่นะเส้นชีวิตก็ใหญ่ เส้นสมองใหญ่นะครับใหญ่มันคือลักษณะความจริงจัง ความอดทนของคน ความมีเป้าหมายมีความมุ่งมั่นที่ดี การสู้ชีวิตที่ดีอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยก็เป็นวาสนา ได้ดั่งใจอยู่นะ เนี่ยมันจะมีอยู่เส้นหนึ่งมาประมาณนี้อันนี้คือเรียกว่า เป็นเส้นธุรกิจนะครับออกจากเส้นชีวิตก็คือร่างกาย การสื่อทางร่างกายได้การลงมือกระทำอะไรออกไปแล้วมันมีศิลปะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นี่คือแนวของเส้นที่พอจะมองเห็นแต่เส้นอาทิตย์นี่ก็มีประมาณนี้เห็นเงาๆนะเนี่ย เส้นอาทิตย์จุดนี้ก็น่าจะเป็นเส้นใหญ่ๆอยู่นี่ การมีชื่อเสียงนะครับก็คือส่วนนี้ เนินมันดูกว้างในมาตรฐานอยู่แล้วเนินบนฝ่ามือ ครับเนี่ยก็มีเส้นหลักทรัพย์มีเส้นหลักฐานดูนี่เส้นหลักทรัพย์หลักฐานฉีกมาประมาณนี้ เรียกว่าเขาก็จะมีหลักมีฐานมีบ้านมีที่อยู่อะไรที่มั่นคงนะ ดูอย่างเส้นหัวใจนี่เป็นเส้นใหญ่ๆแต่มันก็วิ่งไปลงช่องหมดเปลือง หมายถึงเจ้าของมือนี่เป็นคนที่ทำอะไรแล้วมีความใส่ใจมีความจริงจังสูงมาก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำการทำงาน ทำอะไรแล้วมีลักษณะของความทุ่มเทนะเป็นลักษณะที่เส้นมันบอกว่าหัวใจทำอะไรแล้วมีความทุ่มเทกับการงานอย่างมากๆก็ข้อเสียก็มีนะเอาแต่ใจตัวเองนะเมื่อบวกกับจุดนี้ด้วยเนี่ย ความดื้อของเอาแต่ใจตัวเองก็น่าจะ ช่วงหนึ่งก็น่าจะเยอะอยู่คนนี้ แต่หน้าตาแกเป็นคนที่ยิ้มง่ายดูมีเสน่ห์นะเนี่ยมันก็รับกับนวลสุขนวลจันทร์นะ แม้ว่าจะดูตัวใหญ่บึกน่ากลัวแต่ แววตาและรอยยิ้มเนะ มันสื่อได้มันสื่อกับผู้คนได้ง่ายนะครับเป็นคนที่ยิ้มง่ายคนนี้ หน้าไม่ดุหน้าไม่ดุนะครับ อย่างลักษณะนิ้วก็เป็นนิ้วสั้นทรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่มันก็บอกอยู่แล้วว่าอดทนบึกบึนทำอะไรมีเป้าหมาย คือความรอบคอบด้วยนะครับ สี่เหลี่ยมมันก็คือการมีสมาธิเป็นคนที่ทำอะไรมีอนุรักษ์นิยมด้วยนะครับ อย่างข้อแรกก็ดูยาวนะข้อแรกนะครับข้อแรกนี่ค่อนข้างจะดูยาวเป็นคนที่ ช่างสังเกตนะทำอะไรมีความช่างสังเกตดี คำพูดคำจาก็ดู ตรงไปตรงมาฉาฉานดีนะครับ คือทั้งสองมือนะทั้งสองมือ อย่างนิ้วกลางข้อกลางก็ดูยาวเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนอื่นอยู่ นะครับใส่ใจความรู้สึกคนอื่นเป็นนะ ดูจากข้อกลาง จากจะรู้ว่าไอ้ข้อไหนมันยาวมันสั้นจริงก็ต้องไปจับมือจริงแล้ววัดนะแต่คือกะเอาด้วยสายตานะมันอาจจะผิดอาจจะเพี้ยนได้อยู่ แต่ดูจากข้อล่างนี่จะดูจะสั้นอยู่เป็นคนที่ซื่อๆเป็นคนที่ง่ายๆสบายๆถ้ามันสั้นนะถ้ามันสั้นข้อนี้ มันก็จะบอกแนวลักษณะว่าเป็นคนที่ ไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรมากมายนะครับ เมื่อบวกกับแนวของเส้นสมอง ก็จะออกแนวดูตรงๆแหละคนนี้ อย่างนี้ก็ยาวมีสติปัญญาเอาตัวเองรอดได้นะครับ ครับนี่ก็คือแนวลักษณะของเส้นที่พอจะมองเห็นนะครับที่ขีดไว้ให้ดูนะครับ อย่างแนวของเส้นสมองนี่ก็ถือว่าดีนะเส้นสมองแกนี่ ต้นมันจะดูใหญ่แต่ปลายก็จะดูแหลมลงนะครับก็คือส่วนนี้ เรียกว่าสมองดีอยู่นะครับ ในลักษณะความคิดการต่อสู้ชีวิตนะเป็นวาสนาทำอะไรก็ถือว่าได้ดั่งใจตัวเองนะครับเป็นวาสนา ได้ดั่งใจมีเส้นอาทิตย์ที่ ลึกชัดเจนนะครับก็คือชื่อเสียงที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกนั่นแหละนะในวงการแสดงคนหนึ่ง คุณดูจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกับ มือนักแสดงท่านนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ต่อไปจะพาไปดูอีกมือหนึ่งนักแสดงฮอลลีวูดเหมือนกันแต่อยู่แถบเอเชียนะครับ